ค่ะ สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะ FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยเนาะค่ะ มื้อนี้แอดก็ได้มาติดตามแนวทางของปู่38เนาะค่ะ หลังจากแตกบนล่างเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้แอดก็ได้มาติดตามตัวแนวทางว่าปู่สิมีแนวทางฝากพี่น้อง FC ต่องวดบ่ค่ะ ไปรับชมรับฟังจากปู่38กันเลยค่ะ
ปู่ฝันวางใดก็ลืมถามความฝันที่ปู่ฝันนั่น
ว่า ฝันถึงแล้วเป็นไง
ปู่ก็มีแต่ อันบอกว่าเว้าความฝันให้ฟังเนาะพี่น้องปู่ก็บ่เว้าเนาะ
ถึง มา
ปู่ก็ว่าแต่ถือแล้วมั่นใจว่าถือแล้วเนาะเดี๋ยวให้ปู่เขียนให้เนาะพี่น้องงวดนี้ว่าปู่สิได้ให้เป็นตัวใดเนาะค่ะเนาะ
นางที่โตแล้วนะครับสูตรไหลถือแต่ทีแห้งหลายแห้ง
ถืออีกว่าปู่งวดนี้
ที
ปู่ว่าสิถืออีกเด้อพี่น้องงวดนี้ เขา
เส้นบ่เส้นบ่
เขียนเลยปู่ เขาสูงวดโพดของปู่นี่งวดนี้จังอีกทั้งบนทั้งล่าง ไว้วันงวดสิมาเสียวสามตัวอีกบ่หือปู่ สามตัวเฮาบ่ได้มาสองงวดละ
ตัวทีเด้ตัวทีเด่นมานี่บันมาแท้
งวดนี้มาสี่บ่ปู่
มาแท้แต่ตัวไทยมันนี่ เห็นบ่
มาแท้แน่นอน
แน่นอนแน่นอน
ป๊าดพี่น้องปู่บอกว่าฟันให้แล้วเด้อพี่น้องมาแท้แน่นอน
มันหน่อยๆตัวนี้ คือเก่านั่น
หน่อยโตคือเก่าอีกบ่ปู่
เห็นบ่บ่หันกันตัวนี้ก็มาตัวเก่า
ค่ะ
ตัวนี้ก็สองหาเห็นบ่
ค่ะ เอาบันพี่น้อง
นี่ตัวนี้ไป
ข้างล่างนี่บ่ปู่เน้น
นี่ล่างอย่างเดียวนี่
ชุดล่างนะปู่เนาะเอ้า อัน94คือเขียนดูแท้สองเที่ย
มันมาตัวเก่าอีก
บ่นี่แม่ปู่คือเขียนลงกระดาษ94 94
บ่ตัวนี้ สูตรว่าหัน
โอ้ปู่เขียนให้เบิ่งสูตรบางหัน
สูตรว่าหัน
ค่ะค่ะ
9
โอ้อันโอ้สูตรที่ผ่านมาเนาะที่ปู่เฮ็ดให้เบิ่งมัน9425เนาะบัดนี้มันมา9447เอ้า
9 4 4 7
สันไว้เฮงเลียหน่อยโตตัวสันปูซีส้นกันปะนั่น
นั่นแหละที่สี่ตัวเดียวนั่นแหละครับเรา
เนี่ยซีตัวเดียว
ที่สี่เส้นเนี่ย
อืมสิมีเบิ่นบ่ปูคือ 44
9 4 9 7 9 4
97 94ก็ซ้ำนั่นตัวปู
มันมาตัวนั้นเนี่ย
หวยคือหน่อยโตแท้บัดปูเอาแขนๆตัวเนาะค่ะ
9 4 9 7
อืม เด้อพี่น้องเบิ่งเอาเด้อค่ะ จัง
เดี๋ยวลองเรียกบอกว่า
ค่ะปู ระวังเลขเป่าบ่ปู
ที่นี่หลายสูตรแห่งมาที
โอ้จักสูตรซ้อนกันค่ะปูซีนี่
หลายหลายอยู่ยังว่ามันมาทีแค่ยันแต่เป่าที่เท่านั้น
ย่านเป่าพร้อมเนาะปู อืม 4นี่เข้าหลายสูตรเนาะปู่งวดนี่ อันไอ้567เฮานี่ก็เข้าคือเก่าเนาะปู่
นี่แหละนี่แหละ เขาเคยบอกแล้วปู่ไม่ไหวอยู่วันนี้นี่จักยา
567เฮามาคือเก่า
บน
งวดนี้ได้หยังปู่ได้567อีกอยู่บ่
คือเก้าแล้วนี่
โอ
ตัว้ใส่มัน5 6 7
โอ้ยส่วนมันก็สิ
4
97ซ่อนตัวสั่นปู่97 47เอา47บ่เอาบ่ปู่47 บ่เอาบ่
5 เอา กลับไว้ที่7
โอ้47ก็กลับไว้เอา
4 7อันนี้ละก็มีเท่านั้นละ
ค่ะมีสำนันเขียนลงน้ำแนวปู47เดี๋ยวเขาเจ้าสิ บ่ซื้ออีกเด้อค่ะ <laughs> ปูเว้าคอยเด้อพี่น้องปูเว้าบ่ค่อยแห้งนะคะ
9 7 4 7 กูก็ว่า9 7 4 7เลยเจ็ด
9747บ่นี่
มีเท่านี้แหละตัวนี้มัน 9 7 4 7
พี่น้องปูว่านะคะมัก9747เด้อพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะคะ
มันเป่าก็เท่านี้
คันเป่าคือ44เลยเนาะปูเนาะ
นี่เท่านั้น
ค่ะ คันเป่าก็คือ44เด้อพี่น้องปูมัก9747ปูสิไปเอาอันนั้นมาให้เบิ่งเลขบุญเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ อ้าวลมดีดีพี่น้อง ลมดีขนาดพี่น้องเอ้ย ปูเขียนให้แล้วเด้อพี่น้องอันนี้เลขล่างเนาะปูเนาะ น้องปูว่า
มันเข้า
เด้อพี่น้องเบิ่งเอาเด้อค่ะ จัง
เดี๋ยวลองเรียกเป่า
ค่ะปู ระวังเลขเป่าบ่ปู
ทีนี่หลายสูตรแห่งมาที
โอ้จักสูตรซ้อนกันค่ะปูซีนี่
หลายอยู่เนี่ยว่ามันมาทีแค่อยากจะเป่าที่เท่านั้น
ย่านเป่าพร้อมเนาะปู ซีนี่เข้าหลายสูตรเนาะปูงวดนี่ อันไอ้567เฮานี่ก็เข้าคือเก่าเนาะปู
นี่แหละนี่แหละ เขาเคยบอกแล้วปู่ไม่ไหวอยู่วันนี้นี่จักยา
567เฮามาคือเก่า
บน
งวดนี้ได้หยังปูได้567อีกอยู่บ่
คือเก้าแล้วนี่
โอ
ตัว้ใส่มัน5 6 7
โอ้ยส่วนมันก็สิ
4
97ซ่อนตัวสั่นปู97 47เอา47บ่เอาบ่ปู47 บ่เอาบ่
5 เอา กลับไว้ที่7
โอ้47ก็กลับไว้เอา
4 7อันนี้ละก็มีเท่านั้นละ
ค่ะมีสำนันเขียนลงน้ำแนวปู47เดี๋ยวเขาเจ้าสิ บ่ซื้ออีกเด้อค่ะ <laughs> ปูเว้าคอยเด้อพี่น้องปูเว้าบ่ค่อยแห้งนะคะ
9 7 4 7 กูก็ว่า9 7 4 7เลยเจ็ด
9747บ่นี่
มีเท่านี้แหละตัวนี้มัน 9 7 4 7
พี่น้องปูว่านะคะมัก9747เด้อพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะคะ
มันเป่าก็เท่านี้
คันเป่าคือ44เลยเนาะปูเนาะ
นี่เท่านั้น
ค่ะ คันเป่าก็คือ44เด้อพี่น้องปูมัก9747ปูสิไปเอาอันนั้นมาให้เบิ่งเลขบุญเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ อ้าวลมดีดีพี่น้อง ลมดีขนาดพี่น้องเอ้ย ปูเขียนให้ละเด้อพี่น้อง อันนี้เลขล่างเนาะปูเนาะ 747 นะคะ ปูว่ามักตัวนี้ล่ะพี่น้อง คันสิบ่เป็น 9747 สิเป็นเป่า 44 ว่าซั่นปูว่านะคะ พี่น้อง ก็พิจารณาเบิ่ง เพราะว่า 4 นี่ส้นกันหลายสูตรเนาะพี่น้องเนาะ ปูย่านมันมาติด 4 ก็คือสิเป็น 47 47 97 พี่น้อง หาซื้อไว้เลยนะคะ หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาล ปูว่า 92 กับ 92 นะพี่น้อง ซื้อกลับไว้ 47 97 พี่น้อง เลขล่างเด้อ เลขล่างค่ะ แคปหน้าจอไว้พิจารณานะคะเนาะ รอเอาชุดบนนำปูก่อนนะคะ ปูขึ้นไปหาชุดบนมาเขียนให้อยู่พี่น้อง เอาชุดล่างนี่ สิเป็น 10 งวดแล้วนะพี่น้อง ได้ฮอดสามตัวตรงก็มีนะพี่น้อง เลขปูพลาดยากนะคะ เลขบนบ่ปู
นี่เดี๋ยวว่าหั่นนี่
เออ นี่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ปูเฮ็ดให้เบิ่งนะคะ เห็นบ่ที่ปูให้เบิ่งค่ะเข้ากัน
มาสองตัว มาสองตัว ปูซื้อ
โอ้ ปกติมันสิมาสามตัวแม่นบ่ปู
นั่นแหละนะ 459 ปูซื้อ
เป็นพี่น้องนี่ <laughs> สูตรนี่ของปูนี่เป็นสูตรที่ว่ามาสามตัวมาสามตัวเนาะปูเนาะ หก ห้าตัวมาสามตัวแม่นบ่ค่ะ สูตรนี่ เอ้า ลมก็ดีดีพี่น้อง อยู่ทงพี่น้องเอ้ย วัดปูอยู่
567 นี่ เอาติดแต่ 5 กับ 6 นั่นนี่ สูตรนี่ 5 กับ 6 นะ มัน 5 6 7 แล้วนี่ นี่ก็บ่หันเห็นบ่
โอ้ งวดเมื่อกี้มันเข้าสองตัว ทุกงวดเข้าสามเด้อพี่น้อง เบิ่งสถิติย้อนหลัง
บ่หัน 5 6 7 ปูจับ 5 นี่
โอ้
มันบ่มี 5 6 7 อยู่นี่ ปูก็มาใส่กับเก้าเนี่ย
อ๋อ วันงวดนี้ปูสิจับบนตัวใดนี่
จับนี่
บนหรือล่างนี่ปู
บนตัวนี้
อ๋อ บน บน
6 กับ 5 นี่แล้ว ปูจับออกตัวนี้
บนแม่นบ่ปู เอา 51 บ่เอาบ่ปู ว่าเป็น 51 บ่ได้บ่
ได้แล้ว นี่แหละ ให้ว่าปูจับเอานี่แหละ 5
56 51
5 กับ 6 นี่ เอาไปเป็นหลักมาใส่หมู่นี่แหละ
โอ้
เอาติดซุมนี่แหละ
56 51 61
นั่นแหละ ไปเถอะละ
โอ้ เอาปูเขียน เขียนอีกค่ะ เอาลายมือปูนี่ล่ะ เอาเลขบนนี่นะคะ พี่น้อง ปูเขียนให้สถิติเบิ่งพี่น้อง แตกสามตัวหลายเด้อพี่น้องคุณ เห็นบ่ ห้าตัวสิมาตัวหนึ่งเนาะ นี่สูตรของปูนี่เห็นบ่คะพี่น้อง เข้าทั้งสาม ถ้าพี่น้องจับนะคะ เอาไปจับเฮ็ดเล่นสามตัวนี่ได้นะปูเนาะ เพราะว่าเลขของปูนี่เข้าสามตัวนี่หลายงวดติดอยู่เด้อพี่น้อง เห็นบ่คะ ถ้าคนเอาไปจับเล่นเป็นนะคะ นี่เนาะค่ะ อันนี้เข้าสองตัวนี่ อันนี้เข้าสามพี่น้อง 372 นะคะ ห้าตัวเอาไปตัดเล่นเป็นชุดสามตัวได้เด้อพี่น้องนี่ งวดสิมามี 5 มี 6 มี 8 มี 0 มี 1 นะคะ เพื่อแตกสามตัวเนาะพี่น้องเนาะ 615บ่ปู่คือ815 851ใส่บ่ปู่สามตัว <laughs> ปู่หัวแล้วพี่น้อง ปู่ฝันดีบ่คะเมื่อคืนนี่ปู่
ถือคือเขาหัว
ปู่ว่าถือคือเก่าอีกแล้วพี่น้อง ปู่เว้าคอยในเด้อพี่น้องบ่สู่เสียงฉบาดอกเสียงปู่ <laughs> เนาะปู่ ปู่ว่าถืออีกพี่น้องฟ้าวหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เด้อเลขล่างค่ะ เลขล่างหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ ปู่เอาเลข5กับเลข6มาจับเนาะพี่น้อง
เอาแค่นี้นะเอาแค่นี้อะไรตัวแล้ว
เอาซ้ำนี่บ่ปู่
แค่นี้บนบน
โอ้ยแขนพี่น้องอีกแล้วค่ะพี่น้องบน เน้นตัวใดบานปู่มักคันเป็นซื้อหนูมักหาหนึ่งผู้แล้วหนู ปู่มัก61บ่
สามตัวโจ
สามตัวตัวใดปู่ เฮ้ยพี่น้อง
มันออกที่ใช่ที่ หาเก้าเนาะ <laughs> บ่ถือว่าเอาสองตัวนี้ละไป
เอาสองตัวก่อนเนาะปู่เนาะ
เอานี่แหละบนสองตัวนี้
ค่ะ
นี่แหละเจ้าก่อน
จังมาเน้นเอาโค้งผู้ถ่ายอีกเนาะปู่
นั่นแหละ
พี่น้องก็แคปหน้าจอไว้พิจารณานะคะ บน3คู่ ล่าง3คู่4คู่นะคะกับเป่าเนาะพี่น้องเนาะกับเลขเป่า บน50 51 61ล่าง97 94 44 47เนาะพี่น้องเนาะบ่พลาดจ้าเกียร์พี่น้องเลขปู แคปหน้าจอพี่น้องเลขล่างไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เด้อพี่น้องค่ะเพื่อเฮาซื้อ ข้างใต้บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะเฮากับเอากินแบ่งรัฐบาลนะคะ เลข
ค่ะก็แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้อง FC แอดก็ได้มาติดตามแนวทางของปู่38เนาะค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ